ไปไหนมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมมาหรือช่างหนุ่มนะครับ ลืมปากกาพ่นสีครับ เดี๋ยวไปเอากาพ่นสีก่อน ลืมไว้บนห้องครับ ไม่ล็อกห้อง เสร็จ เจนไม่อยู่ห้องนะครับ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เราจะแอบอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะแอบอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรอให้กลับมานะครับ เดี๋ยวโดนครับ ไปไหนมา มา แจ๋ว ได้มาแล้วครับ ไปทำงานครับ